กราบสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับช่องบุญมี channel อีกแล้ว มาในมื้อนี้สาวบุญมีก็ได้มาหาสาวสาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวบุญมีก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะก็สิได้มาถามไทยเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอาการดีขึ้นหลายบ่เนาะสิได้เข้าไปโอบไปลมทางเพิ่นได้เนาะโดย
โดยสบายดีแม่
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
โดยอ่ะเป็นจังไดมื้อนี้ข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่
กินแล้ว
โดย
โอ้กินกับหยังก็
เพิ่นไปชื่อเพอได้บ้าง
โอ้
ค่ะ
อืม
กินกับเผลอบ่
เพอ
อืม
อืมอ่ะมื้อนี้เฮาก็ซื้อหมูม่วงเนาะมาต้อนเพิ่นน่ะ
โดย ถึงโมผู้ละหน่วยเนาะโดย
อืม
เพิ่นกินได้อยู่แล้วแม่
ได้อยู่
กินได้อยู่ดอกเนาะ
อืมซื้อมาต้อนเพิ่น
อืม บ่เข้าใจเด้อ
โอ้ โดย
โดย
อืม
เข้าใจละลายเออหาเงินทำกันไปรับรวย
โดย <laughs> โอ้มีหน้าต้อนก็เลยเอา
เลย
โดย
ซื้อบักโม่มาต้อนเมื่อกี้นี่ลุงพากันลงมากาย
แมน
รวยให้เป็นมีสุขภาพเข้มแข็งตลอดไปมาเยี่ยมมายามนะ
มารถ โดย
โดย
อืม
ช่วยทุกอย่าง
ก็
พัฒนามีอยู่มันยืนต่อไปเด้อ
โดยเพิ่นกินข้าวกับอันเพอว่าเพิ่นกะ
กินข้าวกับไข่
ภาษา
อืมอ่า
เพิ่นน่ะ
โอ้เพิ่นกินกับไข่
เพอเพิ่นบ่กินบ่
โดย กินกับไข่
อืมเพอได้ซะเพิ่นบ่กินบ่เพิ่น
กินอยู่บัดเพิ่นอยากมื้อนี้เพิ่นบ่อยาก
อืม
อืมมื้อนี้เพิ่นบ่ได้นอนเนาะมื้อนี้หรือว่าเพิ่นตื่นแล้วบ่แม่
ตื่นแล้ว
โอ้เพิ่นตื่นแล้วติ
เออ
อืม
ตื่นนอนแล้ว
กิน
เป็นจั่งใดจื้ออยู่บ่หมู่นี่สาวๆจื้ออยู่บ่
ลุกมากินข้าว
กินปินมาข้างนี่แน่
ปิ่นมาดูจื้อบ่
โอ้ยพี่นะ
เอ้ย
โอ้ยหน้ามาหาพี่
มาพี่มาพี่
จื้อบ่สาวบุญมีนี่
บ่ต้องย้านบ่ต้องย้าน
ปิดหน้า
จื้อบ่สาวบุญมีนี่เบิ่งหยังจื้อบ่นี่จื้อบ่ผู้นี่จื้อบ่
หัวแล้ว
ฮะจื้ออยู่บ่เจ้าจื้ออยู่บ่ เพิ่นก็คือสิจื้ออยู่เนาะคือสิจื้ออยู่เบิ่งนี่เพราะว่าเพิ่น
อากาศร้อนเนาะ
ยืนเขาบ่กล้าเว้า
ก็
แม่น
แม่นเพิ่นก็เว้าอยู่เว้านำเจ้าอยู่ติแม่ติ
เว้าอยู่
อืมเพิ่นก็ปากโอ้ลมกับเจ้าอยู่เนาะ
โอ้ยพี่นะปิ่นข้างใช่
อย่าอย่าเพิ่นดอกแม่เอ้ยอย่าเพิ่นดอก
ปิ่นข้างใช่
อืมย่าเพิ่นดอกเพิ่นอายไปจักเพิ่นสติกับสาวบุญมีก็โดนๆมาหาเทื่อหนึงเนาะก็บ่ได้ค่อยมาหาอันน้องเพิ่นเรื่อยปานใด
แม่น แม่น
อืม
ก็โดนๆสิได้มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นเนาะอืม
โอ้ยนะพี่นะโอ้ยนะ
ย่าเพิ่นดอกแม่เอ้ยย่าเพิ่นดอกว่ะ
เออ
ย่าเพิ่นดอกว่ะอืมเป็นจั่งใดเพิ่นก็คือว่าอันอาการนี่คือว่าดีขึ้นฮึ
ดีขึ้น
อืมก็กินยาปกติเนาะกินยาคือเพิ่นแต่งให้เนาะ
โดย โดย
อืมยังบ่ได้ไปต่อบ่ยา
ยัง
อืม
อืมถือว่าหลายอยู่เนาะ
กินอีกสัก สักหาหกมื้อ
ยากะ
อ่ากินจักเดือนจึงได้ไปต่อเทื่อหนึ่งแม่
เดือนหนึ่งวันที่
อืม
วันที่22ว่าเพิ่นสิพาลงไปเอา
โดยอืมวันที่22บ่
โดย
โอ้ติจังจังว่าจังได้พาลงไปเอาอีกเพิ่นบ่พามาพาไปเอานะ
เพิ่นน่ะ
โอ้โดยโดยเออ
ทางเราก็บ่จักทางไปเนาะเพิ่น
อื
แม่น
บ่พาไปก็บ่จักทางไป
ม มีแต่เพิ่นแนะนำเนาะแล้วก็ไปนำเพิ่น
โดย เพิ่นพาไป
อันไปนี่คือแม่บ่ไปนี่นะ
แม่นะกับอ้ายเด้ไปนำกัน
โอ้ไปนำกันกับเพิ่นเนาะไปเอายา
โดย
อืม
อืมไปเอาอยู่ไสแม่น่ะ
เอาอยู่มุก
โอ้ลงไปเอาอยู่มุกพู้นแหล้วเนาะ
โดย
ข้ามสะพานข้ามฝั่งพู้นแหล้วเนาะไปเนาะ
โดยโดย
อืมก็ถือว่าเพิ่นกินยาก็ถือว่า ได้กุ้มอันเป็นเดือนอยู่เนาะจึงได้ไปเทื่อหนึ่ง
อืม
อืมเพิ่นกินข้าวกับไข่ติ
กินข้าวกับไข่
มากินไข่เนาะเพิ่นกะ ตอนใดก็เลย
กับไข่กับปิ้งไก่พวกนั้นน่ะ
โอ้ปิ้งไก่ติ
มาตอนใดก็กินไข่
โดย
อืม
กินข้าวเที่ยงบ่มากินนี่
กินข้าวเที่ยง
อืมสองจักโมงจะติสามเนาะ
เพิ่นตื่นเด้เพิ่นตื่นค่ำ
สามโมง
แบบเพิ่นตื่นเพิ่นตื่นยามใดนี่แม่นได้กินยามนั้นบ่ข้าว
แม่น
โดย
นี่น่ะโอ้ถ้าเพิ่นถ้าว่าเพิ่นบ่ตื่นก็คือว่าปล่อยให้เพิ่นนอน
นอน
บ่ได้ปลุกเพิ่นเนาะแม่เนาะ
บ่ปลุกมันลุกเอง
อืมถ้าเพิ่นลุกเพิ่นอยากเพิ่นลุกกินเองเพิ่นเนาะ
ถ้ามันลุกเอง
อืมตอนเช้านี่จักโมงเพิ่นตื่น
ตอนเช้าน่ะแม่ปลุก
โอ้เจ้าปลุกบ่
แต่ว่ามันสิเสียเวลาอั่นเพิ่นกินยาเนี่ย
โอ้แบบตามเวลาเนาะ
อืมกินยากแน่เนาะ
โดย
อันจักโมงเพิ่นให้กินยาน่ะแม่
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้าบ่
โดย
กินตอนเช้าตอนแลงบ่
ตอนเช้าตอนแลง
โอ้กินแต่ตอนเช้าตอนแลงตอนเที่ยงนี่คือบ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กิน
อืมก็คือบ่ฮอดเจ็ดโมงแล้วคือว่าแม่นี่ปลุกเพิ่นเนาะ
ปลุกขึ้นมากินข้าวแล้วกินยา
อืม โดยถ้าว่าบ่ได้กินยานี่ก็บ่ได้ปลุกเพิ่นเนาะ
บ่ได้ปลุก
แม่นแต่ว่านี่บัด
ป้าให้นอนตามใจ
โดยเพราะว่านี่บัดกินยาเนาะ
โดย
ต้องกินไปตามเวลาที่เพิ่นบอกเนาะแม่
แม่น
แม่น
แบบถ้าเรากินแบบขาดๆเขินๆนี่มันก็สิ
บ่เซาเนาะ
แม่นมันบ่เซาง่ายแล้วก็มันบ่ต่อเนื่องเนาะยามัน
แม่น
โดย
ก็สิบ่เห็นผลไวอืมเพิ่นได้ไปซื้อขนมขนมอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
มื้อนี้ยังบ่ได้ออกมื้อนี้
ยังบ่ได้ออกบ่มื้อนี้อืมแต่เก่าเลยใช่ไหม
ยัง ออกไป ออกไปหาซื้อกระแลม
แต่เก่าไปเรื่อยเนาะแต่เก่าซื้อกะแลม
แลม
โอ
ร้านใกล้ๆนี่แหล้วว่ะ
โดย
ก็ใครอยู่หั้นค่ะก็ใกล้ๆหนึ่งเนาะบ่ได้
อืมแม่นเนาะ
แม่น
แม่นย่างบ่ได้ไกลปานใด
ไกลปานใด อืมเพิ่นก็ย่างไปเองบ่
ย่างไปเอง
หรือว่าชวนเจ้าเจ้าไปนำเพิ่นบ่
ชวนแหละ
โอ
หากบ่ไปดอกไปผู้เดียวนะชวน
้ โดยโดยโดย
ชวนแม่
ก็คือว่าเวลาเพิ่นอยากไปก็คือว่าได้ชวนแม่เนาะ
โดย
แม่ก็คือว่าไปนำกันกับเพิ่นเนาะ
โดย
ก็ไปฮอดแล้วเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็ชี้บอกบ่หรือว่าแนวใด
เขาว่าเอาไปซื้อกระแลมก็เอาแต่กระแลม
โอ
อื้ ม
เพิ่นบ่เอาแนวอื่นบ่
เอาไปซื้อขนมก็เอาแต่ขนม
แบบอยากได้ตัวใดแล้วแม่นเอาแต่แนวเดียวนั้นบ่แม่
แม่น
อื บ่แม่นสิว่าไปแล้ว
ใครอยู่เนาะ
เอาไปหลายอย่างเนาะเพิ่นก็
แม่น
โดย
อืมเพิ่นก็ยังสอนหัวเมื่อยอยู่เนาะว่าเพิ่นอยากได้ตัวนั้นตัวนี้เพิ่นก็เอาเนาะแม่เนาะ
อืม โดย
อืมเพิ่นไปลงตลาดนัดบ่แม่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไปมื้อนั้นเด้บ่ได้ไปแต่เก่าก็ไปนำคุเทื่อ
โอ้ ว่าสตีฟก็ว่าอยู่แต่เก่าเห็นเพิ่นกายอันสตีฟขายเครื่องก็เห็นเพิ่นกายอยู่ในห้างน่ะแต่เก่าอะนะ
อืม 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 เออ
เอ่อบางหนึ่งนี่แหละบ่เห็นเพิ่นเมื่อวานชื่อนี่เนาะ
โดยเออ
บ่เห็นเพิ่นโอ้เพิ่นบ่ได้ไปติเพิ่นบ่ได้ชวนเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ไปเพิ่นยังนอน
โอ้เพิ่นเพิ่นลืมว่ามื้อตลาดนัดจักเนาะแม่เนาะ
แม่น บ่ได้เว้าให้เพิ่นฟังเลย
แม่น
อืมเพิ่นลืมว่ามื้อตลาดนัดได้แต่เก่าเห็นเพิ่นเดินไปตลาดนัดไปเลือกเครื่องเลือกหยังเนาะ
อืม โดย
ช่วงหนึ่งนั้นเห็นเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
อืม
วันอังคารก็ไปพฤหัสก็ไป
อืมก็คือว่าถ้าฮอดมื้อตลาดนัดนี่แม่ก็สิได้บอกเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
ประมาณได้ยินหมู่เว้าหั้นแหละ
โอ้ได้ยินหมู่เว้าเนาะเพิ่นก็
ได้ยิน
โดย
รู้สึกเพิ่นก็จื่อเนาะ
หมู่เว้า แม่น
เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็อาการเพิ่นดีแรงเนาะแม่
แม่น
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็จื่อจำได้แบบเวลาแบบอ่าคนในเรือนเว้าว่ามื้ออื่นมีตลาดนัดมีหยังเนาะเพิ่
แม่น
แม่น
นก็รู้นะ
เพิ่นก็จำได้นะ
โอ้เพิ่นก็ตื่นแต่เช้าบ่ว่ามื้อใดเพิ่นสิไปตลาดนัด
ตื่นแต่เช้า
โอ้ตื่นแล้วเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นชวนเจ้าบ่
ชวนไป
โอ้ชวนไปตลาดนัดเด้เนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อมึงแล้วนี่น่ะเพิ่นบ่ได้ชวนเนาะ
เพิ่นบ่ได้ชวนนะเพิ่นนอน
โอ้โฮ
แม่ไปก่อน
หรือว่าเพิ่นนั่นบ่เพิ่นนั่นตื่นสวยบ่หรือว่าแนวใด
ตื่นสวยได้เดี๋ยวนี้เพิ่นนอนอยากตื่นสวยเดี๋ยวนี้นะบ่คือก่อนเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้นะ โอ้แต่เก่าไว้ซะแม่
แต่เก่านะลุกแต่เช้า
จักโมงเพิ่นลุกแต่ละมื้อน่ะ
แต่เก่าเขาเฮาบ่ปลุกก็7-8โมงพู้นแหละเขาบ่ปลุกก็
โอ้7-8โมงก็ถือว่าบ่ได้สวยปานใดเนาะแม่
แม่น แม่น
ธรรมดาอยู่คันว่าแต่ตอนตะกี้เด้ซะแต่ตอนเพิ่นตื่นเช้าเด้ตะกี้เด้
แต่เช้านั่นลุกก็แต่ยังมืดอยู่นะ
ป๊าประมาณ5
อืม
ก่อน
โมงเนาะบ่ป๊า
แม่น
ลูกเช้าอีหลี
เพิ่นลุกแต่เช้า
แม่ลุกนึ่งข้าวก็ลุกพร้อมโลด
สาวๆ
ลุกพร้อมกันกับเจ้าเจ้านึ่งข้าวเนาะ
แม่น
อืม อืม
เดี๋ยวนี้สวยเดี๋ยวนี้เพิ่นนอน
เพิ่นนอนพักผ่อนเนาะ
เพิ่นนอนคักแล้วมั้ง
นอนม่วนเว้าง่ายๆก็
อืม
เพิ่นก็ได้อืมเพิ่นอายบ่เพิ่นอายสาวบุญมีบ่น่ะสาวบุญมี
อืม
บ่ได้มาดนเนาะ
โดนๆมาเทื่อหนึ่งสาวบุญมีกับสาวตีบก็ได้บ่ได้มาหาน้องเพิ่นเรื่อยปานใดแม่นแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหาน้องเพิ่นเพิ่นก็
แม่น จนจนอยากลืมพู้นแหละเนาะ
เออ
ถือว่ามื้อนี้ก็เพิ่นบ่ได้นอนเนาะสาวบุญมี
แม่น
เอามาแต่ละเทื่อก็เห็นเพิ่นนอนแต่เก่าอันนี้เพิ่นยิ้มใส่สาวบุญมีเด้อค่ะ
แม่นมีแต่นอน
ช่วงเพิ่นลุกเด้
มีมื้อนี้แหละที่เห็นเพิ่นนั่งเนาะ
อืมแม่นมาสุดก่อนก็เพิ่นก็นอนเนาะสาวบุญมี
แม่น
มาสุดนี้ก็เพิ่นก็ใครแน่เห็นเพิ่นลุกขึ้นมานั่งมื้อนี้หรือว่าเฮามาอันเฮามาค่ำบ่สาวบุญมี
แม่น
ก็คือว่าแล้วมื้อนี้ก็เฮาก็มาก็จนว่าค่ำเติบอยู่เนาะสาวบุญมี
แม่น
เป็นช่วงเพิ่นลุกเด้
สามโมงครึ่ง
อืมแต่เก่าค่ำๆก็บ่ลุกเนาะ
บ่ลุกซ้ำนี่
เพิ่นหัว
อืม
ยังนอนอยู่
แหละ
หันๆ
อืม
เพิ่นเพิ่นอันรู้เด้อค่ะสงสัยเพิ่นรู้เนาะเพิ่นฟังเราออกนะเพิ่นเข้าใจเราเว้าตามเบิ่งเนี่ย
แม่นเข้าใจ
แม่น
บางทีก็เพิ่นน่าจะอายที่เราสองคนเบิ่งนี่แบบจะเราแบบบ่ค่อยมาเรื่อยนะ
แม่น อืม
อันบางคนมาก็เป็นเพิ่นก็แบบนี้บ่แม่ไผมาก็
แบบซี้แหละ
โอ้ แบบ
ไผมาก็แบบปิ้นข้างใส่
อืมแบบตอนที่เพิ่นทันได้เป็นหยังนี่เพิ่นก็เป็นคนขี้อายบ่แม่
แต่เพิ่นทันเป็นหยังก็แบบนี้แหละ
โอ้เพิ่น
แบบอายนะ
โอ้เพิ่นเป็นคนขี้อายเนาะ
แม่น
อืมอันนี้ก็คือว่าเพิ่นเนี่ยแบบรู้รู้จักแล้วเนาะเราเว้าหยังนี่เพิ่น
โดยโดย
แม่นรู้จักอยู่
ก็อายเบิ่งนี่รู้จักอายแล้วแต่เบิ่งเพิ่นอาย
โดย ตอนเพิ่นยังบ่ได้หัวเมื่อหยังเพิ่นก็บ่จักอาย
โอ้ตอนที่ว่าเพิ่นบ่ได้รู้เมื่อน่ะเพิ่นบ่จักอายเนาะแม่
แม่นแม่น
บ่จักอายเลย
เนาะ อืมก็คือว่าแหละตอนนั้นก็เพิ่นก็บ่มีสติเด้เนาะ
อืม
แม่นอาการเพิ่นหนักเนาะตอนนั้นก็
แม่น
แม่นอาการเพิ่นก็หนักถึงขั้นว่าแบบ
แม่น
อืม
จำไผบ่ได้เลยนะเนาะ
แม่น
ขนาดว่าเว้านำเจ้านี่เพิ่นก็ยังบ่ได้ค่อยเว้าเนาะแม่นบ่
บ่ได้เว้าในตอนนั้นน่ะ
อืมแต่ตอนนี้คือเว้านำกันปกติเนาะ
เว้าเว้าได้อยู่
อืมไปเข้าห้องน้ำไปหยังก็ไปเองบ่เดี๋ยวนี้
ไปเอง
โอ้ฮอดยามอาบน้ำอาบในก็ไปอาบเอง
คำยามว่าน้ำแม่เอาไปอาบ
โอ้เจ้าไปนำเนาะ
อืม
ไป
อืมก็ถือว่า
เบิ่งเพิ่นแหน่เนาะย้านแบบว่าล้มอิ
ไปเบิ่งเพิ่นแหล้วเนาะ
โดยแก้เสื้อแก้
หยังอยู่ห้องน้ำ
อืมโดยโดย
หยังได้แม่แก้ให้
อืมแล้วก็ไปอาบน้ำก็ไปนำกันกับเจ้าเนาะเจ้าก็พาเพิ่นไปอืมแต่ไปเข้าห้องน้ำธรรมดาปกตินี่คือเพิ่นไปเองเนาะ
อืม โดย เพิ่นไปเอง
อืมเพิ่นก็บอกว่าเวลาเพิ่นสิอาบน้ำ
อืม
บ่บอกย่างไปเองนั่น
ย่างไปเลย
ย่าง
ก็เจ้าก็ตามหลังเพิ่นไป
โดย
อืม
ของแม่ก็แนมอยู่เด้แม่บ่
ก็สบ ก็สบายกว่า
แบบ
ได้ปะ
อยู่นาอยู่เนาะอยู่นาลงยากอิหยังห้องน้ำก็
โดย ก็คือว่าแหล้วเจ้าก็แบบว่าเวลา
บ่ค่อยมี
โดย
เพิ่นอยากไปเพิ่นเจ้าก็อยู่เฝ้าเพิ่นตลอดเนาะแม่เนาะ
โดยโดย
บ่ได้ไปไสถ้าเพิ่นอยากไปหั้นไปนี่ก็แม่ก็เบิ่งเพิ่นอยากไปแม่ก็ตามไปนำหลังเนาะ
โดย
หรือว่าเพิ่นบอกเจ้าเนาะ
อืมแม่น
อืมคือไปหั้นไปนี่นี่เพิ่นก็บอกเจ้าเนาะ
เวลาเพิ่นย่างไปก็เราก็แนมหลังนะ
โอ้แนม
ตามหลังไป
แนมว่าเพิ่นไปไสเนาะแล้วก็ไปนำเพิ่นบัดนี้บ่
โดย แม่น
คำว่าเพิ่นบ่บอกเนาะ
อืม
บางทีเพิ่นก็บอกบ่บางที
ไปห้องน้ำบ่บอกคำว่าไปทางนอกมันบอกอยู่
โอ้โดยโดยโดย
อืม
ไปห้องน้ำไปเอง
อืม
ก็คือก็คือว่าแหละเนาะไปทางนอกพุ่นไปไกลเนาะ
แม่น
แม่น
ไปไกลเติบหั้นนะอันนี้มันใกล้เด้ห้องน้ำก็บ่ได้ไกลเนาะห้องน้ำก็อยู่อันข้างๆเรือนเนาะ
ๆอันนี้ใกล้เด้เนาะห้องน้ำแม่น
ก็ไปข้างนอกที่บอกแม่อยู่
อ๋อเพิ่นก็บอกเนาะ
บอก
นำคนอื่นเพิ่นก็เว้าอยู่บ่แม่
อืม
บ่เว้านะ
อ๋อโดย
เพิ่นบ่ได้เว้านำไผเลยบ่นอกจากเจ้า
เว้าแต่
บ่ปากนำไผนะ
กับแม่เนาะผู้เดียว
โอ้มีแต่เว้านำเจ้าคนเดียวบ่เพิ่นเว้าน่ะอืมหลานดีนมันก็บ่ได้เว้านำบ่
แม่น บ่เว้าแน่ให้น้องนั่งสนุกบ่ได้เว้านะมีแต่หัวซื่อแหล้วหัว
โอ้มีแต่หัวซื่อเพิ่นตามเบิ่งเพิ่นรู้จักอยู่เนาะ
จัก
เพิ่นรู้อยู่เฮาคือเฮาเว้ากันจั่งซี้เพิ่นรู้จักเบิดเด้อนี่เนาะ
แม่น
แม่น
อืมถือว่าอาการเพิ่นก็ดีขึ้นแรงเนาะแม่เนาะ
โดย
อืมเฮาก็ดีใจนำแม่เนาะ
โดยโดย
แม่น
ที่อาการน้องเพิ่นดีขึ้นอ่าหลายพอสมควรอยู่ก็ถือว่าดีขึ้นแรงเนาะแม่เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นได้โอ้ได้ลมกับแม่เวลาสิไปหั้นไปนี่ก็
แม่นบอกเนาะ
แม่น
ไปทางใดเพิ่นก็บอกอยู่บอกแม่นะ
อืม อันขออนุญาตถามแม่เนาะแขนแม่เป็นหยังล่ะแม่
ว่าสิเข้าน้ำน่ะ
อืม
โอ้จั่งใส่สโลมบ่แม่
เข้าน้ำ
โดย
โอ
หากระป้ดบ่ค่ะ
โดยโอ้หากะปดกินนี่บ่อืมใช่ใส่สโลมเป็นอะไรเมื่อยบ่
โดย
เมื่อยแหล้วเนาะ
เป็นไข้เป็นวินหัว
โอ้เป็นไข้บ่
ได้ สามมื้อนะ
อืมชาวตีสาวบุญมีก็บ่ได้
แล้วก็หนาว
แม่น
มาก็เลยบ่ฮู้ก็เลยว่าอันแนมไปเห็นแขนแม่คือว่ามีอันมีอันแนวติดว่าคือแบบแนวติดบาติดหยังว่าหั้นนะ
แม่น
หากระปดออกคม
โอ
โด้ย
ให้เขาเจ้ามาใส่ให้ติแม่ติ
โดย
อืม
เวียนหัวลุกก็บ่ได้แล้วฮักแต่ฮักเตนแหละวะ
โอ้เป็นวินบ่
เป็นวิน
อืมก็คือว่าแหละเนาะ
เป็นวินแน่เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะสาวบุญมี
แม่น แม่น
แม่น
จักหน่อยก็ร้อนจักหน่อยก็หนาวอยู่
แม่นคนไข้หลาย
แม่น
แม่นไผก็เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอหลายเดี๋ยวนี้
แม่น ปรับอากาศบ่ทัน
อืม
แม่น
ก็ไข้แน่แล้วบ่เจ้าน่ะ
ไข้อยู่
อืมกินกินยาบ่กินยากับใส่สโลมบ่
หาหากะเบา อืมเอาขึ้นไปซื้อยามาที่นี่นะ
โอ
โดย
้
กินน้ำ
ซื้อยาซื้อยาในบ้านนี่บ่
โดย
อืมซื้อยาเป็นซุมเหมาแหล้วเนาะอืม
กินยาได้จึงคอลุกได้
ก็ไข้แน่แหละเนาะขึ้นมาอืมเราก็บ่รู้เด้เข้ามากับสาวบุญ
ไข้อยู่
แม่น
มีก็ได้
บ่ได้ค่อยมาเรื่อยเนาะก็เลยบ่ค่อยรู้แหละ
อืม พอดีอั่นแม่ปลดสโลมเนาะพอดีอยู่เฮามาเนาะเมื่อกี้นี่
แม่น อืม
แม่น
อืม
พระเจ้ามาผมถอนหวันทั้งเขนตรงนิ่งอยู่นะ
โอ้ยังใส่สโลมอยู่บ่
ใช่
เอออืมเออก็ก็ให้เพิ่นบ่มาปลดให้สโลมก็ได้
โดย
อืมหมอในบ้านนี่บ่เพิ่นมาใส่ให้
แม่นในบ้านนี่แหละ
อ๋อ โดยโดยโดย
อืม
เพิ่นก็อ่าเพิ่นไปตลาดเพิ่นก็บ่ได้ซื้อส่งเสื้อบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปตลาด
บ่ได้ชื่อนะ
โอ
ไป้ชื่อ
ไปซื้อไปเลาะไปซื้อบ่
ไปเลาะชื่อ
อืม
อืมติ
ว่าสิอยากได้หยังก็บ่เอา
ก็คือช่วงหนึ่งน่ะเพิ่นอยากได้ส่งเสื้อบ่ได้ยินว่า
แม่นเห็นเพิ่นเดาะอยู่ตอน
ตอนนั้นน่ะตอนชีวิตน่ะไปเลือกเครื่อง
อืม
อืมเพิ่นไปเลือกเครื่องบ่ตอนทวิตน่ะ
เลือกเลือกเครื่องตอนชีวิตนะ
อืมแต่ว่าช่วงนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้ค่อยอั่น
แม่น
เลือกอะเนาะบ่ได้ค่อย
ค่อยไปเนาะ
บ่ได้เลือกเลยนี่ค่ะมันบ่มีเด้มันเลือกอันหามันบ่เห็น
อืม
บ่มีโต
สงสัยเพิ่นบ่มีตัวเพิ่นมัก
แม่นบ่มีโตงามเนาะ
เพิ่นก็จักงามจักขี้ร้ายคือกันเนาะเพิ่นก็
จัก
อืม
คำบ่มักก็บ่เอาเด้
ก็คือว่าแหละเพิ่นก็คำว่าเพิ่นบ่เป็นแบบซี้เพิ่นก็เป็นผู้สาวแหล้วเนาะ
โดยโดย
แม่น
กำลังอยากแต่งตัวได้ส่ำนี่กำลังแบบอยากหาซื้อแนวงาม
โอ้ปานเดียวก็ได้มีครอบครัวไปแล้ว
ๆโอ้มีครอบครัวบ่แหละเนาะคำว่าลาวอันบ่เป็นแบบซี้แล้วก็คือสิมีครอบมีครัวแหล้วเนาะแม่เนาะ
โดย
ก็คือสิ
อืม
อ่าเป็นครอบเป็นครัวแบบคือหมู่คือคู่แหละเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมแต่ก็ยังดีอยู่ตอนนี้เพิ่นก็อาการเพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นแรงแล้วอ่าเป็นจั่งใดบัดนี้สาวบุญมีเราก็เนาะ
แม่นโอ้ลมกับเพิ่นได้เนาะ
อ่าได้รบกวนเนาะโดยได้รบกวนแม่เพิ่นหลายมาพอสมควรแล้วเนาะ
แม่น
อืม
อ่าเราก็สิให้แม่เพิ่นไปพักผ่อนเพราะว่าแม่เพิ่นก็หากะปลดอ่าสโลมเนาะโดย
โดย แม่น
หากบ่นอนถ้านอนเนี่ยลุกลุกไปแล้วก็เวียนหัว
เราก็ โอ
อันนี้ลุก้นั่งอยู่บัดนี้
เป็นวินติแม่ โดยโดยโดย
นอนนี่ลุกแล้วก็ วินหัวเพื่อนปิ่นของขว้างเขาได้
โอ
อืม้
เป็นวินนะเนาะเว้าง่ายๆกะ
แม่น
เจ้าแช่กินยากันซีเด้อ
แช่น่ะแช่ตลอด
โอ้โดยโดยโดย
กินได้สองมื้อยังบ่ว่าอยู่
อะ อืม
ซักยาเนาะให้เซาไว
โดย
ยาก็ซัก
โดย
อืม
ยาซักมื้อเป็นตะบิดก็สองเข็มยังบ่เซา
โดยโดยอ่ะเราก็สิได้ขอตัวลาอันกลับก่อนเด้อแม่เด้อ
โดย โดย
อ่ามื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเราสิมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นใหม่เนาะ
แม่น
เออๆ
โดยสบายด
โดยสบายีดี
กินแล้วก็ ภาพเข้มแข็ง
โดย
โดย
สบายดีสบายดี
โดยโดย โดยสบายดี
โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องนะทางสาวบุญมีก็ได้มาหาสาวสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาการเพิ่นก็คือว่าดีขึ้นเรื่อยๆเนาะทางแม่เพิ่นว่ากันเนาะพี่น้องก็ดีใจนำแม่เพิ่นหลายๆเนาะดีใจนำครอบครัวเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะก็มามื้อนี้ก็แม่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายเลยเนาะพี่น้องเป็นไข้เป็นหนาวเนาะช่วงนี้ก็คนกำลังไข้หลายเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็กำลัง ถอดสโลมออกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดกะมื้อหน้ามื้อในกะสิแวะมาหาเพิ่นใหม่เนาะมาเยี่ยมมาดินมาแวนำเพิ่นใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้กะสาวบุญมีกะสิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ต่อไปก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามพอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ。